สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเบิ่งจอยดอกเด้อสภาพจอยคืออีเพิงนี่บ่บ่ต้องมาเบิ่งจอยดอกมื้อนี้จ้าจอยใส่เบิ่งอีหยังมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเอิ้นปู่เอิ้นย่าเอิ้นลูกเขยลูกสะใภ้มากินข้าวอยู่บ้านนะจ้าเด้อแล้วก็ลูกชายแล้วก็หลานเจ้าของโอเคจ้ะพู้นนะอันนี้ก็คือไข่ดาวของเราเด้อจ้าเด้อไข่ดาว แล้วก็อันนี้ผัดเนื้อใส่ถั่วลันเตาใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่ดอกกะหล่ำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่อีหยังอีกเนี่ยล่ะก็ใส่พริกหยวกจ้ะพุ่นแล้วก็มีทอดกุนเชียงทอดปลาแห้งทอดเนื้อหวานเนื้อแห้งเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นอันนั้นก็ผัดวุ้นเส้นจ้ะผัดวุ้นเส้นใส่หมู มีผักอีหยังเนี่ยก็ใส่ลงไปเมื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าตอนอุ่นเอาบะเขือเทศมาใส่เพราะว่าตอนอุ่นสิได้ไปอุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวบะเขือเทศมันสิเละจ้ะมันสิบ่เป็นตากินเอาไว้จั่งซี้แล้วก็มีขนมจีนจ้า อันนี้ขนมจีนเอาไว้ถ้ากินกับแกงอันนี้นะจ้าเด้ออันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูอ่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าอันขาดเครื่องอันท้ายที่ช่วยที่เราไปซื้อของจ้ะแล้วนี่ก็มีต้มจืดกระดูกหมูของเราใส่หัวไชเท้านะจ๊ะนะพ่อแม่พี่น้องจ้าคุณนี่ก็แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวจ้ะนึ่งข้าวเหนียวพร้อมเพราะว่าเฮ็ดกับข้าวหลายๆนี่จอยเฮ็ดเพื่อที่ว่าเฮ็ดกินบ่หมดแล้วก็ห่อให้ลูกให้หลานเอาไปแช่ในตู้เย็นเขาแช่ในช่องฟรีซเขาเวลาเขาอยากกินอาหารไทยขึ้นมาก็ให้เขาเอาออกมาอุ่นกินเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเพื่อห่อว่าซั่นเถาะเฮ็ดหน่อยบ่เป็นพร้อมละเรื่องของเรื่องหน้าใหญ่เฮ้ออันแกงอีกอันแกงกระดูกหมูใส่อันอันใส่อันใส่มันฝรั่งจอยก็แกงอีกบ่อหนึ่งอยู่จ้ะอันนั้นก็ห่อไว้ต่างหากเรียบร้อยแล้วบ่ได้ให้ถ่ายเบิ่งดอกพ่อแม่พี่น้องจ้ะเนี่ยจ้ะกับข้าวที่จะกินตอนบ่ายสองสามสี่โมงแลงนะจ๊ะเนาะอยู่กินหมดมื้อละลูกหลานมาเพิ่นมากินข้าวกินอันนั้นเว้าม่วนหัวม่วนกันพ่อแม่พี่น้องจ้ะโดนๆมาหากันเทื่อเนาะจ้ะเนาะต่างคนต่างบ่ว่างนานๆทีมาหากันแล้วก็จัดเต็มจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อครอบครัวเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนพี่น้องมาพุ่นล่ะจ้ะ